ตำแหน่งแม่เหล็กด้านหลังมันอาจจะไม่ตรงกันเพราะว่าช่างจะได้จัดช่องไฟ ระยะความห่างมันถึงจะได้สวยนะครับ
มันน่าจะ
ประมาณนี้ส่วนรายการก็มี
มันอันที่ติดอะมันเป็นอันนั้นโพดเนาะ
ลูกค้าหลายที่ที่ส่งมาทำมีทั้งข้าราชการ
มันแหลมโพด
ทั่วไปนะครับด้านนอกที่จะมี
อันแนวติดน่ะมันแหลมโพดมัน
เฉพาะ
ใส่
ป้ายชื่อกับเข็มตัวนี้ก็มีนะครับ มีเยอะเลยของพี่ทหารนี่ก็เยอะเลยที่ส่งมาแก้ไขนะครับ
แล้วมันเอามาอันเดียว
ส่งมาแก้ไขเปลี่ยนเข็ม60 พรรษาเปลี่ยน72 พรรษานะครับและอีกรายการหนึ่งนะครับ
มันออกสีวะนะ ตกสีเนี่ย
ล่าสุดเหมือนกัน นี้นะครับ แต่ณปัจจุบันเวลานี้เริ่มเลยก็คือจะเป็นเส้นนี้ นี่เลย
ติดดีๆเลย
ลายของเข็ม72 พรรษาลายของแพรแถบ72 พรรษาตัวล่าสุดจะเป็นเส้นนี้เลย นะครับตามชั้นยศเป็นต้นไปนะครับของพี่ทหารพี่ตำรวจที่ ใช้ได้แต่ถ้าผ้าหนาๆนี่ไม่อยู่แล้วก็มันจะชอบหมุนเอียงเนื่องจากว่ามันแม่เหล็กมันอ่อน ถ้าจะให้แน่นถ้าจะให้เจ๋งจริงๆมันต้องเป็นแม่เหล็กสองฝั่งเหมือนตัวนี้